ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านฮะวันนี้พบกับผมเช่นเคยครับกับช่อง Smile Buffet นะครับวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงนะฮะเรียกว่าคู่กัดระหว่าง R6 และ ZX6 นะครับจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปชมกันได้เลยโอเคครับก่อนจะไปชมคลิปนะครับต้องขอกราบขอบคุณนะครับยอดผู้ติดตามนะครับที่เพิ่มเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ติดตามใหม่และเก่าแล้วก็จะต่อจากนี้นะครับต้องขอขอบคุณมาณที่นี้นะครับผมโอเคฮะสำหรับผู้ติดตามที่มาชมวันนี้นะครับ รบกวนนะครับกด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในทำทำคลิปต่อๆไปครับผมโอเคไปนะครับวันนี้ครับเราจะมาฟังเขาเรียกอะไรอะข้อแตกต่างความคิดเห็นแล้วก็สิ่งที่เราจะได้ระหว่างรถทั้งคู่นะครับที่เป็นคู่กัดกันทั้งสองค่ายวันนี้เราจะมาพูดถึงรถในคลาส หกร้อยซีซีนะครับที่เป็น sport replica ที่มีขายในไทยณตอนนี้และเท่าที่ผมรู้นะครับก็คือ ZX6 และ R6 นั่นเองนะครับจะเป็นยังไงนั้นชมกันเลยดีกว่านะครับก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าผมอยากจะรีวิว R6 ตามคำเรียกร้องของบรรดา เอฟ ซี ทั้งหลายนะครับแต่ว่าหารถ R6 ยังไม่เจอเลยนะครับบรรดาเพื่อนๆในกลุ่มก็ไม่ค่อยมีว่าไม่มีเลยดีกว่านะครับก็กำลังหาอยู่นะครับวันนี้ครับก็เลยจะมาพูดในเชิงของสาระความรู้นะครับให้เพื่อนๆได้ฟังกันกันว่าเพื่อจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านใดนะครับที่กำลังลังเลระหว่างสองตัวเลือกนี้นะครับให้ได้ฟังกันนะครับก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ขี่ ZX6 ปี สองพันสิบเก้า อยู่สีเขียวมะนาวนะครับก็จะพูดในเชิงกลางๆรวมๆและห้วนๆเร็วๆให้เพื่อนๆได้เข้าใจกันเลยดีกว่าถ้าข้อมูลไหนผิดไหนถูกเพื่อนๆรบกวนนะครับคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับเพื่อให้ผมได้มีความรู้เพิ่มเติมกันไปนะครับคอมเมนต์เลยนะฮะผมไม่ว่านะครับยินดีซะอีกนะครับได้แลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกันนะครับที่จะกล่าวมานี้อันดับแรกเลยครับคือราคานะครับถ้าเพื่อนๆท่านใดลังเลระหว่างสองรุ่นนี้ต้องตอบเลยว่า R6 แพงกว่า ZX6 อย่างแน่นอนนะครับ หนึ่งแสน บาท แต่ หนึ่งแสน บาทส่วนต่างที่ท่านจะได้ระหว่าง R6 ที่แพงกว่า ZX6 เนี่ยได้อะไรบ้างเดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะครับอันดับแรกครับผมจะเป็นอะไรไปไม่ได้ฮะก็คือน้ำหนักรถนั่นเองรถ sport replica นะครับหรือรถที่ต้องใช้ความเร็วในการแข่งขันเนี่ยน้ำหนักเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นตัวแปรสำคัญในคำว่าแพ้และชนะนะครับ R6 เบากว่า ZX6 นะครับกี่กิโลอันนี้ผมจำไม่ได้แต่รู้ว่า R6 เบากว่าอย่างแน่นอนเพราะอะไรเพราะ R6 ใช้เฟรมนะครับที่มีส่วนผสมของอะไรอะที่มันไม่ใช่อลูมิเนียมเดียวซึ่งทำให้เบาและแข็งแรงกว่าเฟรมที่ ZX6 ใช้นะครับและก็ด้วยล้อเนาะและอื่นๆอีกมากมายนะครับที่ผมยังไม่ทราบแต่รู้ไว้แค่เฟรมกับล้อแม็กนะครับที่ R6 ใช้วัสดุที่เบากว่า ZX6 นั่นหมายความว่าน้ำหนักโดยรวมของตัวรถเนี่ย R6 เบากว่านะครับ ข้อต่อมานะครับสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยและหลายๆคนก็ยังคงโอเคเนาะก็คือหน้าตารูปร่างหน้าตาขอใช้นี้ดีกว่าโดยรวม R6 เนี่ยเขาเรียกกันกระเบนส่วน ZX6 เนี่ยเขาเรียกกันกบน้อยนะครับ R6 ก็คือความสวยเอาไปกินแล้วแหละระหว่างที่ผมขับ ZX6 เองยังบอกว่า R6 สวยเลยนะครับข้อนี้ก็คือแล้วแต่เนาะวิจารณญาณของแต่ละท่านแต่ผมก็ยังมองว่า R6 เนี่ยสวยกว่านะครับแล้วก็ข้อต่อมาระบบการสะเทือนนะครับ R6 โช้คหน้าใหญ่กว่านะครับ ZX6 ใหญ่กว่านิดเดียวนะครับนะสามมิลมั้งไม่รู้สินะครับแต่รู้ว่าใหญ่กว่านะครับ R6 ใช้ของคายาบ้า ZX6 ใช้ของโชวานะครับ R6 ปรับได้อิสระทั้งคู่เลยนะครับ ทั้งสองกระบอกนี้สามารถปรับได้อิสระส่วนของ ZX6 เนี่ย ปรับได้ข้างหนึ่งแบบหนึ่งอีกข้างหนึ่งปรับอีกแบบหนึ่งปรับได้แบบไหนนั้นอันนี้ไม่มั่นใจนะครับเพื่อนๆน่าจะรู้แหละไอ้ค่า reload rebound นะครับส่วนด้านหลังก็เป็น sub tank คล้ายๆกันนะครับ ข้อต่อมาที่ขาดไม่ได้เลยครับสำหรับสายความแรงเครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์นั้นเนี่ย R6 เป็นรถ หกร้อย ซีซี ZX6 เป็น หกร้อยสามสิบหก ซีซี ครับ ซีซี มากกว่าแรงม้า ZX6 เนี่ยเยอะกว่า R6 แต่ R6 เนี่ยใช้ความได้ความเร็วปลายที่เยอะกว่า ZX6 นะครับแต่ ZX6 เนี่ยรอบต้นนะครับขับขี่สนุกกว่า สอง หนึ่ง สอง สาม ปื๊ดปื๊ดปื๊ดเนี่ย ZX6 จะไม่ห้อยนะครับส่วน R6 เนี่ยก็คือจะชะลอนิดนึงแต่ไปได้ความเร็วปลายที่ไหลกว่าแต่แตะสามร้อยแต่ ZX6 จะสุดอยู่ที่สองร้อยหกสิบกว่าเนาะนะครับคือหมายความว่า R6 เนี่ยรอบเครื่องเขาจะใช้สูงกว่านั่นก็คือขับขี่ในเมืองเนี่ยยากกว่าเนาะ ZX6 เนี่ยถ้าขับในเมืองจะง่ายกว่าเพราะรอบเครื่องไม่ได้สูงปี๊ด ขนาดนั้นนะครับข้อต่อมาที่รู้ก็เลยก็คือถังน้ำมัน วัสดุที่ใช้ของ R6 เนี่ยน่าจะเป็นวัสดุที่ไม่ทำให้เกิดสนิมเนาะส่วน ZX6 เนี่ยน่าจะเป็นถังเหล็กอยู่เลยนะครับนั่นหมายความว่าถ้าหมดอายุของสารเคลือบนั้นๆแล้วของ ZX6 เนี่ยอาจจะเกิดสนิมหรือตะกอนขึ้นได้นะครับในถังน้ำมันแต่ R6 ก็มีโอกาสเกิดได้น้อยกว่าใช้พูดอย่างนี้เนาะเพราะว่าเขาใช้วัสดุที่ที่ดีกว่า ZX6 นะครับทั้งนี้นั้นก็แล้วแต่นะครับเนาะเพื่อนๆเนาะบางคนก็อาจจะใช้รถไม่ถึง สิบถึงยี่สิบ ปีหรอกเพราะว่ามันก็คงไม่เกิดสนิมวันนี้พรุ่งนี้หรอกโอเคนะครับ เท่าที่รู้นะฮะ นะครับศูนย์บริการอันนี้ผมไม่รู้แต่ที่รู้คือในภาคตะวันตกที่ผมอยู่หรือว่าภาคกลางเนี่ยผมอยู่ลาดลีเนาะศูนย์บริการของ ZX6 เนี่ยคาวาซากินะครับมีที่ลาดลีแล้วก็นครปฐมนะครับก็คือใกล้ส่วน R6 เนี่ยไม่รู้ว่าอยู่นครสวรรค์หรือกรุงเทพไม่รู้แต่ผมให้ผมเดานะใช้คำว่าเดาได้ไหม อาคาวาซากิเนี่ยศูนย์บริการเยอะกว่ายามาฮ่า อันนี้เดานะ ถ้าเพื่อนๆรู้เนี่ยคอมเมนต์ทิ้งว่าว่ายามาฮ่าก็เยอะเหมือนกัน อันนี้อันนี้ข้อนี้คือไม่มั่นใจทิ้งไว้ท้ายๆเลยกัน ก็คือศูนย์บริการคาวาซากิเยอะกว่านะครับ เท่าที่ทราบแล้วก็ที่สำคัญสำคัญน่าจะมีประมาณนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ R6 เนี่ยเป็นวาล์วไทเทเนียมนะครับ วาล์วไทเทเนียมที่รู้ๆเนาะ โอเค มาสรุปท้ายคลิปกันเลยดีกว่าเพื่อนๆครับ ระหว่าง R6 กับ ZX6 เนี่ยควรจะเลือกอันไหนดีนะครับ เป็นคำตอบที่น่าจะโลกแตกที่สุดในวงการ Big Bike Class หกร้อยซีซีแล้วแหละนะครับ เอาเป็นว่ามันก็ดีทั้งคู่เช่นกันนะครับ อันนี้เราไม่ขอโจมตีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับ ก็ด้วยความที่ ZX6 เนี่ยราคาประหยัด แล้วก็คงจะเหมาะสมต่อถนนเมืองไทยและ แล้วก็คลาสเริ่มต้นของ หกร้อยซีซีนะครับ ผมก็ว่า ZX6 เนี่ยเป็นราคาที่ประหยัดและส่วน R6 ก็คือถ้าใครงบถึงนะครับ และชื่นชอบความสวยงามนิดนึง ก็ไป R6 ได้ฮะ เพราะว่าสิ่งที่ให้มาก็จะดีกว่านะครับ โดยรวมแล้วสมรรถนะทั้งคู่เนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีเช่นกันนะครับ แนะนำอย่างนี้ถ้าเพื่อนๆเนี่ยงบถึงและชื่นชอบในค่ายยามาฮ่านะครับ เพื่อนๆก็แนะนำเลยครับ R6 นะฮะ แต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดมีงบถึงเหมือนกัน หรือมีไม่ถึงหรือเสียดายเงินส่วนต่างที่ได้ หนึ่งแสน ก็ไปจับจองเจ้า ZX6 ซะ เพราะว่าด้วยสเปคก็ใกล้เคียงกันไม่ได้หนีอะไรกันนะครับ ชื่นชอบในสีเขียวค่ายยักษ์เขียวก็ไปที่คาวาซากิ ทิ้งท้ายไว้เลยว่าก็ดีทั้งคู่นะครับ ไม่มีคันไหนดีคันไหนไม่ดีก็คือดีทั้งคู่ เอาที่เราชอบ แล้วแต่เพื่อนๆเลยครับ ถ้าชอบเอางี้ว่าถ้าชอบสีน้ำเงินไปยามาฮ่าถ้าชอบสีเขียวมา ZX6 เป็นความตัดสินใจที่ง่ายๆแค่นี้นะฮะ ไม่มีอะไรมาก ทั้งสองคัน ถ้าเพื่อนๆได้ลอง ได้จับได้เป็นเจ้าของแล้ว ดีทั้งคู่ เลือกยากไหมฮะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ โอเค คลิปนี้เป็นอันเลือกยากมาก ทั้งอันสองคันก็คือเขาดีทั้งคู่แหละ วันนี้ครับสมายบุฟเฟ่ยังผมเนี่ยลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอ R6 ตัวเป็นๆที่นี่จะถ่ายรีวิวแบบละเอียดยิบยันยางในกันเลยทีเดียว ไม่รู้มีเปล่าไม่มียางไหนเนาะไม่ใช่เวฟ โอเค วันนี้ครับผมต้องลาไปก่อนครับ ยังไงก็รบกวนกดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป บ๊ายบาย